เรียนท่านอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาว issara yangyen นิสิตปริญญาโท สาขาการจัดการการสื่อสาร คณะบริหารธุรกิจเศรษฐศาสตร์และการสื่อสาร มหาวิทยาลัยนเรศวร วันนี้มีบทความวิชาการในหัวข้อ การจัดระดับความเหมาะสมรายการโทรทัศน์ เรตติ้ง เมื่อไหร่จะใช้ได้ผลนำมาฝากกันนะคะ ปัจจุบันถือเป็นยุคโลกาภิวัตน์ที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารมากมายบนโลกใบนี้ค่ะ ทำให้การเปิดรับนั้นกว้างขวาง สะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น แต่นั่นอาจจะไม่ถูกต้องนะคะ หรือว่าผิดศีลธรรมอันดีของสังคมไทย โดยเฉพาะสื่อที่ง่ายนะคะ แล้วก็เป็นการเจาะถึงกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็ผู้ชมทุกเพศทุกวัยได้ นั่นก็คือสื่อวิทยุโทรทัศน์นั่นเองค่ะ ทำให้หน่วยงานภาครัฐและเกี่ยวข้องนะคะ ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเล็งเห็นผลกระทบนะคะ จึงได้กำหนดมาตรการนะคะ รวมไปถึงนโยบายต่างๆนะคะ เพื่อปกป้องผู้ชมที่บริโภคสื่อไม่เหมาะสมนั่นเองค่ะ กรมประชาสัมพันธ์โดยกองงานคณะกรรมการกิจการกระจายวิทยุกระจายเสียง และวิทยุโทรทัศน์แห่งชาตินะคะ ได้มีความร่วมมือกับสถานีวิทยุสถานีต่างๆนะคะ ทำการจัดระบบการจัดระดับความเหมาะสมรายการโทรทัศน์หรือว่าเรตติ้งนั่นเองนะคะ ให้กับกลุ่มผู้ชม ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ ก็จะมีอยู่สองแบบด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง ค่ะ การจัดเรตติ้งซึ่งแบ่งรายการตามความเหมาะสมของกลุ่มอายุ โดยที่ผู้ประกอบการเป็นผู้จำแนกเองนะคะ และ สอง การจำการจัดเรตติ้งนะคะ ซึ่งแบ่งรายการตามความเหมาะสมของเนื้อหาและกลุ่มอายุค่ะ แบบที่สองนี้จะให้ผู้ชมได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจำแนกนะคะ แบบที่หนึ่งจะสังเกตได้ง่ายๆค่ะ ก็จะเป็นการที่ผู้ประกอบการเนี่ยนะคะ แสดงสัญลักษณ์ให้ผู้ชมเลือกดูได้ว่ารายการใดมีความเหมาะสมต่อผู้ชม แล้วก็ผู้คนรอบข้างได้ค่ะ โดยที่จะมีการแสดงสัญลักษณ์ที่เหมาะสมนะคะ ก่อนออกรายการและระหว่างที่รายการนั้นดำเนินไปค่ะ โดยขึ้นที่มุมจอด้านซ้ายของรายการในลักษณะแบบนี้ ก็จะมี หก แบบด้วยกันนะคะ แบบแรกก็จะเหมาะแก่ผู้ชมที่มีอายุ สามถึงห้า ปีค่ะ เช่นรายการเจ้าขุนทองนะคะ แบบที่สองเหมาะกับ หกถึงสิบสอง ปีค่ะ เช่นรายการ โมเดิร์นไนน์ การ์ตูนนะคะ แบบที่สามนะคะ แบบนี้จะชมได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ จะเหมาะกับ ทุกๆ ทุกๆคนเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ เช่นรายการเกมวัดดวงนะคะ หรือว่าจะเป็น Tonight Show ค่ะ ลำดับต่อมานะคะ ก็จะมีความรุนแรงนะคะ แล้วก็จะมีจำกัดอายุนะคะ จะเห็นได้จากเลข สิบสาม แล้วก็มีบวกนะคะ รวมไปถึงมีนอหนูนั่นเองนะคะ ก็จะเหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปนั่นเองนะคะ ถ้าน้อยกว่า สิบสาม ปีก็ควรจะได้รับคำแนะนำนะคะ เช่น คนอวดผีนะคะ เจาะเกาะติดเป็นต้นค่ะ เปลี่ยนจากเลข สิบสาม เป็นเลข สิบแปด นะคะ จะเหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนั่นเองนะคะ เช่นรายการเรื่องจริงผ่านจอนะคะ ละครโทรทัศน์บางเรื่องนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ เห็นเป็นเครื่องหมายฟ้าผ่าแบบนี้ แล้วก็เป็นสีแดงแบบนี้ค่ะ เฉพาะผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งจะไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชนค่ะ อย่างเช่น รายการที่แนะนำแหล่งท่องเที่ยวตอนกลางคืนนะคะ รายการที่เกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์หรือภาพยนตร์นะคะ ที่ซื้อลิขสิทธิ์มาจากต่างประเทศเป็นต้นค่ะ นี่คือ หก ลักษณะ หก สัญลักษณ์นะคะ ที่เป็นการจัดรูปแบบในรูปในแบบที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ซึ่งแบบที่สองก็จะคล้ายๆกันนะคะ โดยที่ผู้ชมเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการจำแนกรายการนะคะ จะแบ่งออกเป็นสี่ระดับ เริ่มจากระดับศูนย์ ระดับหนึ่ง ระดับสอง และระดับสามนะคะ ก็จะมีเนื้อหาเบานะคะ จนไปถึงเนื้อหาที่มีความรุนแรงนั่นเอง ก็นั่นก็คือระดับสาม นี่ก็คือรูปแบบที่สองค่ะ ซึ่งแนวคิดเกี่ยวกับการเปิดรับข้อมูลข่าวสารนะคะ ที่จะนำมาเป็นแนวคิดในการจัดเรตติ้งได้นะคะ นั่นก็คือมีสี่หัวข้อด้วยกันค่ะ การเลือกเปิดรับนะคะ ซึ่งการเลือกเปิดรับแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็จะเลือกเปิดรับสื่อนะคะ ซึ่งบุคคลก็จะเลือกเปิดรับเฉพาะที่เป็นความสนใจ เป็นความต้องการเฉพาะของตัวเองนะคะ เพื่อนำมาแก้หาแก้ปัญหาค่ะ หรือว่าตอบสนองต่อความต้องการของตนเองนะคะ สอง การเลือกให้ความสนใจก็จะเลือกสนใจเฉพาะที่สอดคล้องกับทัศนคติและความเชื่อดั้งเดิมของตนเองค่ะ สาม การเลือกรับรู้นะคะ บุคคลก็จะเลือกรับรู้ข่าวสารสอดคล้องกับทัศนคติเช่นเดียวกับข้อสองนะคะ แต่ว่าถ้ามีในกรณีที่จะเปิดรับข้อมูลข่าวสารแล้วเกิดความขัดแย้ง ก็จะบิดเบือนข้อมูลข่าวสารนั้นค่ะ เพื่อให้ รับรู้นะคะ แล้วก็ปรับให้ตรงกับทัศนคติและข้อมูลความต้องการเดิมของตนเองนั่นเอง และสุดท้ายการเลือกจดจำนะคะ ก็จะเลือกจดจำเนื้อหาสาระของสารนะคะ ที่ต้องการจะเก็บเข้าไปไว้ในส่วนที่เป็นความจำหรือประสบการณ์ของตนเองค่ะ และเลือกจะเอ่อ เรื่องเรื่องที่จะลืมเนี่ยนะคะ ในส่วนของเรื่องที่ไม่อยากจำไม่ชอบดังนั้นเป็นต้นนะคะ ซึ่งลักษณะทางสังคมของผู้เปิดรับข่าวสารนะคะ ก็จะแตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นเพศอายุ รายได้ ระดับการศึกษา ชาติพันธุ์ อาชีพเป็นต้นนะคะ ซึ่งจะแสดงลักษณะพฤติกรรมต่างกันค่ะ ในการเปิดรับข้อมูลข่าวสารนั่นเองนะคะ ซึ่งการจัดระดับรายการโทรทัศน์นะคะ หรือว่าเรตติ้งนะคะ ก็ถือเป็นมาตรฐานที่ ทั่วโลกปฏิบัติกันนะคะ สามสิบ กว่าประเทศทั่วโลกก็ได้มีการนำรูปแบบมาใช้แต่อาจจะแตกต่างกันออกไปในด้านของการจำแนกนั่นเองว่าจะเป็นรูปแบบใดนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นประเทศไทยนี้เราเราเองนะคะ ในฐานะที่เป็นผู้รับสื่อหรือว่าเปิดรับสื่อเนี่ยนะคะ สามารถที่จะชี้แจงหรือว่าแนะนำเข้าไปได้ค่ะ โดยผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม อี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ทั้งนี้นะคะ ก็เพื่อจะสะท้อนความคิดนะคะ ในการจัดระดับความเหมาะสมของสื่อได้นะคะ ก็เพื่อที่จะให้การจัดเรตติ้งรายการโทรทัศน์นะคะ เป็นการจัดเรตติ้งที่มีความเหมาะสมต่อสังคมไทยนะคะ และสามารถใช้ได้ผลต่อไปในอนาคตค่ะ สวัสดีค่ะ